พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลศรัทธาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสดิตเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of M C U วังน้อย District อยุธยา Province from the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feelings in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the triple gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาได้ มาถวายความอุปถัมภ์ ด้านภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาจุฬาโดยเสด็จพระราชกุศล ประกอบด้วยคณะที่หนึ่งเป็นคณะของศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโกแห่งวัดหนองเรียมอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมาอยู่เป็นประจำทุกเดือนเดือนละหลายครั้ง วันนี้ได้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบเป็นไก่ทอดยำรวมมิตร ต้มหมูผักกาดดองผลไม้แอปเปิ้ลขนมใส่ไส้ มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานพระอาจารย์สมชายก็แนะนำศิษยานุศิษย์ได้มาทำบุญโดยมอบหมายให้คุณกำชัยกับโยมผู้หญิงนี่มา นำภัตตาหารมาร่วมอยู่เป็นประจำ เดือนละหลายครั้งขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของพระอนันต์ศักโกบุญตันนิสิตคณะพุทธศาสตร์สาขาพระพุทธศาสนาชั้นปีที่สี่ วันนี้ได้นำ ขนมเปี๊ยะจำนวนหกสิบชิ้น มาร่วมสมทบถวายพระสงฆ์สามเณรด้วย ส่วนมากพร้อมแล้วจะได้พรเป็นภาษาบาลีส่วนที่เหลือก็ทยอยขึ้นมารับอาหารบิณฑบาตและแม่ครัวก็จะได้ใส่บาตรนะเพื่อทำการ ฉันสืบต่อไปจากนี้ไปรับพร วนน้ำอุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
ทิโย วิวัน
ตันตุสัมภ
โร
โร โค
โค
วินัสตุมาน
เตภ
ภวันตวันต
วัน ต
รายโย
รายโย เต
เย
คัน
กายุโกภวะสัมเพีย
วาสาเพี ยน
น
เวว
ว
มหาวิทยาลัย
า
ั
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา